โครงการสร้างบ้านให้พ่อหรือพระตำหนักที่ลุ่มน้ำปากพนังได้ริเริ่มโดยนายเชษฐ์ตันสกุลซึ่งเป็นชาวลุ่มน้ำปากพนัง เดิมทีเดียวจะจัดสร้างในรูปแบบศาลาทรงงาน หรืออาคารทรงพบประชาชนแต่หลังจากได้มีการหารือกับผู้ใหญ่หลายฝ่ายจึงได้มีมติเห็นควรให้สร้างเป็นพระตำหนักประทับแรม
ท่านทั้งหลายในสมาคมนี้ ตลอดจนคนไทยทุกหมู่เหล่า จึงควรจะได้ทำความเข้าใจในหน้าที่ของตนไว้ให้กระจ่าง แล้วตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด ด้วยความไม่ประมาท และด้วยความมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ เพราะการกระทำโดยประมาทขาดความรอบคอบ เป็นเหตุให้เกิดความผิดพลาดเสียหายในหน้าที่ และการกระทำโดยขาดสติยั้งคิด ขาดเหตุผลความรู้จักถูกผิดนั้น เป็นเหตุให้เกิดความหลงความลืมตัว ทำให้กระทำสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่โดยชอบได้ ซึ่งเป็นอันตรายมาก อาจนำความเสื่อมสลายมาสู่ตนเอง ตลอดจนทั้งประเทศชาติได้
วันที่ใจเราท้อแท้ วันที่อ่อนแอไม่มีใคร เพียงหลับตาได้เห็นภาพพ่อก็สุขใจ ด้วย
กระทรวงศึกษาธิการร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์เปิดตัวภาพยนตร์เพลงความฝันของพ่อในโครงการจัดทำภาพยนตร์เพลงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวามหาราช ประกันสังคมช่วยลูกจ้างนายจ้างลดจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมลงและตั้งโครงการเงินกู้ให้ผู้ประกอบการเพื่อเสริมสภาพคล่องรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทปปช.ชุดใหญ่ประชุมเร่งด่วนคดีความร่ำรวยผิดปกติของนายสุพจน์ทรัพย์ล้อมหลังจากตรวจยึดเอกสารคอมพิวเตอร์เตรียมให้เจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวเช้าในวันนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่หนึ่งธันวาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบกับคุณกัญญรัตน์พิมพ์สวัสดิ์และก็ผมสิทธิเดชไมยลาภนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับรัฐบาลก็ขอเชิญชวนประชาชนทั่วประเทศนะครับเข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการ ห้า ธันวารวมพลังคนไทยรวมหัวใจถวายพระพรชัยมงคลนะครับเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและความพร้อมใจกันของคนไทยทั้งชาติที่ได้รวมใจกันเป็นหนึ่งร่วมแรงร่วมใจ ระดมกำลังซ่อมแซมสร้างสาธารณสถานนะครับรวมไปถึงสิ่งที่เป็นอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อฟื้นฟูถวายพ่อของแผ่นดินนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดที่เป็นพื้นที่ประสบอุทกภัยในวันพฤหัสบดีที่หนึ่งธันวาคมคือวันนี้นะครับตั้งแต่เวลา
ค่ะ
เก้านาฬิกาเป็นต้นไปครับ
โดยทางสททสิบเอ็ดก็จะมีการถ่ายทอดพิธีเปิดงานโครงการ ห้า ธันวา รวมพลังคนไทยรวมหัวใจถวายพระพรชัยมงคลนะคะ ที่ลานพระราชวังดุสิตกรุงเทพมหานครค่ะ แล้วก็จะมีการเชื่อมโยงสัญญาณจากจังหวัดต่างๆนะคะ ก็ประกอบไปด้วยนนทบุรี เชียงใหม่ ร้อยเอ็ด นครศรีธรรมราช สิงห์บุรี พิษณุโลก ฉะเชิงเทรา สุราษฎร์ธานี และนราธิวาสนะคะ รัฐบาลขอเชิญชวนประชาชนทุกภาคส่วนร่วมงานโดยการแต่งกายชุดหลากสีค่ะ ยกเว้นสีดำและสีน้ำเงินเข้มนะคะ
ก็ขอเชิญชวนประชาชนทุกท่านเลยนะครับเข้าไปร่วมงานกันได้นะครับแล้วก็ทางด้านกระทรวงศึกษาธิการนะครับมีการร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์ครับเปิดตัวภาพยนตร์เพลงความฝันของพ่อในโครงการจัดทำภาพยนตร์เพลงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
ในวันที่ใจเราท้อแท้วันที่อ่อนแอไม่มีใครเพียงหลับตาได้เห็นภาพพ่อก็สุขใจ ด้วยบทแนวทางที่พ่อคิดช่วยพลิกชีวิตให้ก้าวไป จะขอเดินตามรอยพ่อตลอดไป
บทเพลงความฝันของพ่อที่นายไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วหรือว่าปั่นขับร้องนะครับในภาพยนตร์เพลงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถูกเผยแพร่เป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้ครับในงานแถลงข่าวความร่วมมือการจัดทำภาพยนตร์เพลงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเปิดตัวภาพยนตร์เพลงความฝันของพ่อในโครงการจัดทำภาพยนตร์เพลงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่โดยมีนายวรวัฒน์เอื้อภิญญกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและนางเตือนใจสินธุวนิกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ร่วมเปิดแถลงข่าวเพื่อเทิดพระเกียรตินะครับและแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บทเพลงความฝันของพ่อประพันธ์เนื้อโดยนายไกรภพจันดีหรือว่ากบวงไมโครนะครับขับร้องโดยปั่นและกำกับการแสดงโดยนายคมกฤษตรีวิมลผ่านเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกคู่หนึ่งครับซึ่งในตอนแรกนั้นลูกจะไม่เชื่อแนวทางการดำเนินชีวิตของพ่อแต่พอเห็นว่าพ่อสามารถอยู่ได้อย่างพอเพียงและมีความสุขอย่างยั่งยืนได้ซึ่งก็ถือเป็นแบบอย่างที่ดีก็ทำให้ลูกเกิดความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ยึดมั่นปฏิบัติตามแนวคิดของพ่อเราไปฟังกันอีกครั้งครับ
พ่อ ทำไมพ่อปลูกมั่วซั่วแบบนี้
อืม
ทำไมไม่เลือกปลูกเฉพาะที่มันขายได้ราคาดีล่ะพ่อ
นี่แหละเขาเรียกว่าเกษตรแบบปานีตนะ พืชผลพวกนี้เวลาปลูกแล้วเนี่ยเขาก็พึ่งพาอาศัยกันเอง นะพอเราเก็บได้เราก็ไปแลก ข้าวแลกปลา
อืม
แลกผลไม้กับชาวบ้านเขาได้ พ่อกะว่าไม่ได้ปลูกไว้ขายหรอกลูก
อ้าว ไม่ขายแล้วจะได้เงินยังไงล่ะพ่อ
ก็ให้มันเหลือซะก่อนที่ลูกเอ้ยแล้วค่อยไปขาย
ทำแบบนี้แล้วจะไปตามใครเขาทัน
ขึ้นอยู่กับว่า เราจะตามใคร
สำหรับประชาชนที่สนใจนะครับสามารถรับชมภาพยนตร์เพลงความฝันของพ่อผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือว่าไปทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช ฟาเธอร์ดรีม ดอท คอม นะครับ ก็เป็นการดำเนินชีวิตที่พอเพียงจริงๆเมื่อกี้คำจากคุณพ่อที่บอกนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตามใครคุณจะตามคนที่ร่ำรวยหรือว่าคุณจะตามคนที่เป็นคนดี
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม แล้วก็พอเพียงด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ทางด้านของสำนักพระราชวังค่ะ ร่วมกับรัฐบาลจัดการแสดงแสงเสียงและสื่อผสมกลางท้องสนามหลวงนะคะ แล้วก็มีการฉายภาพยนตร์พาโนรามาบนกำแพงพระบรมมหาราชวังค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะโดยทางด้านของนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ในฐานะแม่งานหลักนะคะในการจัดงานเฉลิมพระเกียรติเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพร การจัดนิทรรศการในช่วงระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ เก้า ธันวาคม นอกจากนี้ทางสำนักพระราชวังยังร่วมกับกระทรวงมหาดไทย อนุญาตให้ประชาชนสามารถเข้าไปเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวังในช่วงกลางคืนเป็นกรณีพิเศษ จากประตูวิเศษชัยศรีถึงบริเวณด้านหน้าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท หรือเขตพระราชฐานชั้นกลางเป็นครั้งแรก ในระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ เก้า ธันวาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ก่อนหน้านี้นายรัตนาวุฒิวัชโรไทยที่ปรึกษาฝ่ายกิจกรรมพิเศษสำนักพระราชวัง ได้แถลงรายละเอียดการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ว่า สำนักพระราชวังได้มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติได้แก่ การแสดงแสงเสียงและสื่อผสม วัฒนธรรมทองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ แปดสิบสี่ พรรษามหาราชา ที่เวทีใหญ่ท้องสนามหลวง ฝั่งพระบรมมหาราชวังในวันที่ สาม ถึงวันที่ เก้า ธันวาคม ระหว่างเวลา สิบเก้านาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีรวมทั้งมีการการจัดฉายภาพยนตร์พาโนรามาสื่อผสมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ ปีแห่งความเรืองรองของกรุงรัตนโกสินทร์ โดยมีการใช้เทคนิคฉายภาพบนกำแพงสามมิติ พร้อมกับมีการแสดงประกอบตลอดแนวกำแพงพระบรมมหาราชวัง รวมความยาวทั้งสิ้น สองร้อย เมตรค่ะ
เริ่มวันเสาร์นี้นะครับก็ไปพบกันได้ที่ท้องสนามหลวงก็ต้องสวยงามตระการตาจริงๆนะครับและนอกจากนี้นะครับผู้ชมครับกระทรวงมหาดไทยมีการจัดโครงการ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ห้า ธันวารวมพลังคนไทยรวมหัวใจถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า ธันวาคมนี้ครับโดยนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานปล่อยคาราวานรถฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัยณลานพระราชวังดุสิตครับ ตลอดคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมสถานที่พร้อมตกแต่งเวทีโครงการ ห้า ธันวารวมพลังคนไทยรวมหัวใจถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า ธันวาคมโดยมีกระทรวงมหาดไทยเป็นแม่งานนะครับโดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานการปล่อยคาราวานรถฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัยณลานพระราชวังดุสิตในเวลา เก้านาฬิกาซึ่งเป็นขบวนรถจาก ยี่สิบสอง จังหวัดที่จับคู่กับ ยี่สิบสอง เขตของกรุงเทพมหานครที่ประสบอุทกภัยที่ต่างทยอยเดินทางมาประจำการตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับนอกจากนี้จะยังช่วยฟื้นฟูในพื้นที่จังหวัดที่ประสบอุทกภัยด้วยซึ่งมีรถทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนะครับเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากโดยมีบางส่วนได้ไปประจำจุดพื้นที่ตามความรับผิดชอบแล้วด้วยครับ ขณะเดียวกันสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้จัดกิจกรรมจิตอาสาเยียวยาประชาชนซึ่งมีอาจารย์และนักศึกษามาให้บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้ารถจักรยานยนต์ที่เสียหายจากเหตุอุทกภัยหรือเสียหายจากการใช้งานทั่วไปนะครับโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นณบริเวณด้านหน้ากระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับ ทางนี้ทางด้านกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการทุกจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดที่ประสบอุทกภัยจัดกิจกรรมปรับปรุงฟื้นฟูและบูรณะซ่อมแซมอาคารบ้านเรือนและสถานที่อันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยโดยจะทำโครงการนำร่องพื้นที่ สี่ จังหวัดได้แก่ลพบุรีพิษณุโลกอุบลราชธานีและพระนครศรีอยุธยานะครับโดยประชาชนร่วมถวายความจงรักภักดีโดยการเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติที่รัฐบาลได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีเลยนะครับ
ค่ะไปต่อกันที่ภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะคะหลังจากที่อาการอาหารเป็นพิษนั้นดีขึ้นก็เริ่มภารกิจโดยทันทีเลยนะคะก็ได้ไปเยือนที่เวียดนามค่ะประเทศไทยและก็เวียดนามก็เห็นพ้องตรงกันนะคะในการจัดตั้งคณะทำงานร่วมกันในด้านต่างๆค่ะโดยเฉพาะความร่วมมือเรื่องของข้าวค่ะโดยประเทศไทยนั้นได้แสดงท่าทีว่าจะไม่ให้มีการดำเนินกิจการใด
ครับ
ที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อเสถียรภาพและความมั่นคงของมิตรประเทศนะคะทางด้านของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะได้กล่าวว่าจากการเดินทางเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามอย่างเป็นทางการและได้มีการเข้าหารือกับข้าราชการกับนายเหวียนเติ้นสูงนะคะนายกรัฐมนตรีของเวียดนามค่ะถือว่าการเดินทางเยือนเวียดนามในครั้งนี้เป็นความที่น่าพอใจอย่างมากและมีการตกลงความร่วมมือกันในหลายเรื่องนะคะซึ่งทั้งสองประเทศนั้นเห็นพ้องตรงกันในการจัดตั้งคณะทำงานร่วมกันระหว่างไทยและเวียดนามในแต่ละกระทรวงโดยการจัดประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมไทยเวียดนามและการประชุมร่วมกรรมการชุดต่างๆทั้งทางด้านการค้าการลงทุนเศรษฐกิจความมั่นคงการเกษตรเน้นเฉพาะบางกระทรวงที่มีความสนใจระหว่างกันเพื่อให้มีการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดและเนื่องในโอกาสครบรอบความสัมพันธ์ระหว่างไทยและเวียดนามครบ สามสิบห้า ปีโดยเฉพาะความร่วมมือเรื่องของข้าวนายกรัฐมนตรีสองประเทศจึงมอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งสองประเทศแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกัน โดยประเทศไทยได้แสดงท่าทีที่จะไม่ให้มีการดำเนินกิจการใดๆที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อเสถียรภาพและความมั่นคงของมิตรประเทศรวมทั้งจะส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยและเวียดนามทั้งทางด้านการค้าการลงทุนการพัฒนาในภูมิภาค ที่สำคัญนายกรัฐมนตรีไทยได้แสดงความสนับสนุนกลไกความร่วมมือไทยเวียดนามเช่นการประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมไทยเวียดนามการส่งเสริมความเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมกับประเทศเพื่อนบ้านในอนุภูมิภาคและการใช้ประโยชน์จากเส้นทางเศรษฐกิจตะวันออกและตะวันตกตามที่อาเซียนได้มีการตกลงกันไว้ระหว่างไทยลาวเวียดนามเพื่อกระตุ้นการค้าและการขนส่งตามแนวชายแดนซึ่งเวียดนามนั้นจะให้มีการส่งเสริมอย่างเต็มที่ทั้งทางด้านการค้าการลงทุนและไทยจะให้ภาคเอกชนของไทยนั้นเข้ามาลงทุนด้านพลังงานในเวียดนามมากขึ้น เช่นธุรกิจไฟฟ้าและถ่านหินก๊าซธรรมชาติรวมทั้งการขยายการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานพร้อมทั้งได้กล่าวเชิญชวนนายกรัฐมนตรีของเวียดนามเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการด้วย นายกรัฐมนตรีของเวียดนามได้กล่าวชื่นชมความสำเร็จของไทยในการสร้างและพัฒนาประเทศและเชื่อว่าการบริหารงานภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีไทยจะเป็นบทบาทสำคัญที่ทำให้ภูมิภาคเอเชียและความร่วมมือระหว่างประเทศนั้นมีความเข้มแข็งขึ้นโดยเวียดนามจะเร่งพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่างๆรวมทั้งประเทศไทย จากนั้นนายกรัฐมนตรีและคณะได้เดินทางร่วมวางพวงมาลาที่บริเวณสุสานอดีตประธานาธิบดีโฮจิมินห์และเดินทางเข้าเยี่ยมคารวะนายเจื้องเติ้นจางนะคะซึ่งเป็นประธานาธิบดีของเวียดนามที่ทำเนียบประธานาธิบดีและฝากความห่วงใยมายังประเทศไทยและประชาชนชาวไทยที่ประสบอุทกภัยด้วยและมั่นใจว่าจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตไปได้ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรี